สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวต้มหมูสับครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆ สะดวกรวดเร็วนะครับทำได้ไม่ยาก และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะครับ เริ่มจากถ้วยแรกขวามือของเราก็จะเป็นสามเกลอนะครับ ก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับตำให้ละเอียด แล้วก็ข้าวเปล่านะครับ1ถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยนะครับ หมูสับก็ประมาณ100กรัมนะครับ น้ำเปล่าประมาณ1ถ้วยนะครับ วันนี้ผมทำข้าวต้มอยู่ที่1ถ้วยสำหรับใครที่ทานหลายคนนะครับ ก็เพิ่มปริมาณเข้าไปได้เลยนะครับ สามเกลอของผมเนี่ยก็ใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับ แบ่งออกมาครึ่งนึงนะครับ ใส่ลงไปในหมูนะครับ ปรุงรสด้วย ผงปรุงรสครับ เติมพริกไทยลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มรสหมูนะครับ ให้มันมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในขั้นตอนต่อไปเวลาเราจะใช้ การปั้นเนาะ โดยการใช้ช้อนปั้นนะครับ แบบนี้ลงไปในน้ำนะครับ น้ำต้มของเราหรือว่าใครจะใช้มือก็ได้ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเจียวกระเทียมกันต่อครับ ผมก็จะเพิ่มเป็นกระเทียมเจียวเข้ามาด้วยสำหรับใครที่มี กระเทียมนะครับที่ซื้อมานะครับ เป็นกระเทียมเจียวที่ซื้อมาเนี่ยก็ใช้อันนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ เจียวเหลืองหอมเรียบร้อยแล้วก็พักไว้นะครับ ต่อไปเราไปเริ่มลงมือต้มกันได้เลยนะครับ ใส่น้ำลงไป1ถ้วยครับ ตามน้ำเดือดกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ปั้นหมูลงไปครับ ใครสะดวกมือใช้มือได้เลยครับ ทำทานเองใช้มือได้เลยนะ แล้วก็ สำหรับใครอยากใช้ช้อนก็ใช้ช้อนก็ได้นะครับ ตักนะฮะ ตักลงไป วันนี้นะครับผมก็จะทำทานเองอยู่ที่1ถ้วยนะครับ วันนี้มีความรู้สึกอยากกินอะไรร้อนๆนะครับ แล้วก็ปรุงสักหน่อยนะครับ ใส่พริกใส่อะไรเนาะนะครับ ใส่หมูลงไปเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยข้าวครับ สามเกลอลงไปก่อนครับ ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็ตามด้วยข้าวนะครับ นี่เลยใส่ข้าวลงไป จากนั้นเดี๋ยวผมมาปรุงรสชาติครับ รอน้ำเดือดกลับขึ้นมานะครับ ก็ใส่เป็น ซีอิ๊วขาวนะครับ ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลสักนิดเดียวนะครับ เพิ่มความ กลมกล่อมนะครับ ให้น้ำซุปของเรามันมีความ หอมเข้มข้นอร่อยนะครับ มีความหวานหน่อยๆนะครับ มีความกลมกล่อมนะครับ จากนั้นก็ต้มต่อนะครับ เอาความสุกความ ข้าวเนี่ยเราอยากได้ประมาณไหนเนี่ยเราอยู่ที่เราในขั้นตอนนี้เลยนะครับ ใครอยากต้มให้มันมีความอืดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ต้มใช้เวลาสัก 4-5 นาทีนะครับ หรือว่าใครอยากได้มีความเป็นน้ำซุป แล้วก็มีเม็ดข้าว ไม่อืดนะครับ ก็ สัก 1-2 นาทีก็โอเคแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ปิดแก๊สใส่หอมซอยลงไปแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมอีกนิดนึง เดี๋ยวผมก็ไปตักใส่ถ้วยกันครับ เราจะเหลือ ใส่ กระเทียมเจียวนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆครับเพื่อนๆวันนี้อันนี้ผมก็ ตักใส่ถ้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ถ่ายรูปให้สวยงามนะครับโรยกระเทียมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูข้าวต้มหมูสับง่ายๆของเรานะก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับก็เป็นสูตรง่ายๆทำได้รวดเร็วทันใจนะครับอร่อยด้วยนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ